ท่านอาจารย์สมทรัพย์เป็นคนส่งข่าวนี้แต่เช้าหลังจากวิทยามุตตมระออกคลิปลุงกำนันในวันนั้นที่มวลมหาประชาชนนับล้านออกมาไล่ยิ่งลักษณ์แล้วก็ขับไล่ระบอบทักษิณแล้วก็ต่อต้านพรรคการเมืองหรือนักการเมืองหรือกลุ่มการเมืองที่จะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะวันนี้ตะเกิงสมทรัพย์ออกมาประกาศบอกว่าสิริโชคโสภายื่นใบลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์หลังจากขึ้นไม่นานก็มีจดหมายออกจากสิริโชคโสภาอดีตสสสงขลาประชาธิปัตย์โพสต์ใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเขาบอกว่าเขาเริ่มต้นชีวิตการเป็นนักการเมืองโดยเป็นสสครั้งแรกเมื่อปี สี่สี่ ได้รับเลือกติดต่อกันสี่สมัยแม้เป็นฝ่ายค้านส่วนใหญ่ก็ภูมิใจในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลและมีส่วนร่วมกับทีมประชาธิปัตย์ทุกครั้งที่เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจยังจำบรรยากาศสมัยแรกที่เป็นสส ต้องลุกขึ้นไม่ไว้วางใจในการอภิปรายสองชั่วโมงครึ่งกรณีบริษัทโทรคมนาคมแห่งหนึ่งถูกกล่าวหาว่าหลีกเลี่ยงเสียภาษีศุลกากรจนได้รับการเลือกจากสื่อมวลชนให้เป็นดาวสภาผลการอภิปรายในคราวนั้นถูกฟ้องค่าเสียหาย สองหมื่น ล้านบาทคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จที่ต้องขอบคุณคือพี่น้องสมาชิกสสสังกัดประชาธิปัตย์ทุกท่านที่ช่วยกันต่อสู้ในสภาอย่างเต็มที่ขอบคุณคุณชวนคุณอภิสิทธิ์ที่คอยให้กำลังใจให้คำปรึกษาขอบคุณพี่ถาวรเสนเนียมที่ช่วยกันดูแลพยานปากสำคัญแม้ภายหลังพยานจะเสียชีวิตก็ตามไม่เคยลืมบุญคุณคนเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคประชาธิปัตย์และพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งที่เจ็ดจังหวัดสงขลาที่ให้โอกาสทำงานเป็นระยะเวลาสิบปีไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้จะมาถึงตลอดเวลาเกือบสามสิบปีที่เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์คิดเสมอว่าที่นี่คือบ้านเดียวหลังสุดท้ายแต่เมื่อพรรคประชาธิปัตย์ในปัจจุบันมีอุดมการณ์ที่แตกต่างไปจากประชาธิปัตย์ในอดีตเป็นอย่างมากเลยผมจึงมีความจำใจต้องเดินจากไปแม้จะมีความอาลัยอาวรณ์ต่อพรรคประชาธิปัตย์มากแค่ไหนก็ตามผมเชื่อเสมอว่านักการเมืองต้องมีสัจจะวาจาและอุดมการณ์ที่ต้องรักษาหากปราศจากสองสิ่งนี้มันก็เป็นได้แค่นักเลือกตั้ง คืนนี้ทั้งคืน เป็นคืนที่นอนไม่หลับ เช้านี้ต้องลาออกเขียนเมื่อคืนนะฮะเช้านี้ต้องลาออกจากพรรคที่รักและเทิดทูนที่สุดทั้งน้ำตาแต่ยังหวังว่าจะเป็นความหวังอันน้อยๆว่าสักวันประชาธิปัตย์จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งด้วยอุดมการณ์ที่มั่นคงเป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนผมจะเฝ้ารอดูขอแสดงความนับถือสิริโชคโสภาลาออกค่ะอืม
โอ้
สาธิตวงศ์นเตยก็ลาออกเช้าวันนี้ประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นอดีต กำลังจะเป็นอดีตหน้ากระดานเรียงหนึ่ง ออกมาต่อต้านการผสมพันธุ์ข้ามขั้วการผสมพันธุ์ที่อัปยศอดสูที่สุดระหว่างพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทย การผสมพันธุ์ของคนที่อย่างเดชอิดพูดว่าอย่าเอาอดีตมาตัดสินในปัจจุบันแต่คนอดีตที่ยังอยู่ในปัจจุบันบอกว่าเดชอิดกับเฉลิมชัยเนี่ยกระสันอยากจะได้ตำแหน่ง โดยไม่คำนึงถึงเกียรติยศเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของผู้ก่อตั้งและแปดสิบปีที่ประชาธิปัตย์เดินทางมาสี่คนเท่านั้นจากยี่สิบห้าแต่ไม่มีเพียงแค่สี่คนประชาธิปัตย์หลายคนที่เขาออกไปไปอยู่พรรคอื่นออกไปไปทำงานอย่างอื่นเขาเริ่มลุกขึ้นมาปกป้องพรรคประชาธิปัตย์อืม
อืม คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะ ศิริโชคโสภาเนี่ยไม่น่าจะเป็นคนสุดท้ายละ จะต้องมีคนอื่นๆตามมาอีกนะ
เออ เรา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 ขอบอกคุณอลงกรณ์นะว่าการที่มันไม่มีอะไรอยู่ตรงกลางนะคุณอลงกรณ์คุณอลงกรณ์บอกว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่ในประชาธิปัตย์หยุดวิวาทะกันได้แล้วพูดกันด้วยเหตุผลได้แล้วยึดประเทศชาติและประชาชนเป็นหลักอันนี้คุณอลงกรณ์อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่จ้ะ
อืม
ว่าคุณอลงกรณ์เนี่ยอยู่ฝ่ายไหนคุณอลงกรณ์เงียบไว้ดีกว่าก็ไม่มีใครว่าคุณอลงกรณ์เป็นใบ้
คือในท่ามกลาง ความความต้องการความชัดเจนนะ
อืม ค่ะ
เอ่อต้องการความชัดเจนว่าสิ่งที่ทำแบบนี้เนี่ยมันถูกหรือไม่ผิด
เออ
เออจะมาบอกว่าอ้าวถูกครึ่งผิดครึ่งก็ได้นะพี่ปอง
ไม่ได้
ข้าวกับขี้เรากินกันคนละครึ่งนะ
ไม่ได้เรากินข้าวไม่กินขี้อืมเราต้องแยกขี้กับข้าวให้ออกคุณอลงกรณ์แยกออกไหมว่าอะไรอาจารย์ไหนเป็นขี้อาจารย์ไหนเป็นข้าวแค่เพียงเขาเนี่ยเดินเฉียดนิดเดียวก็สั่นจนท่านจะแบบไปรวบรวมหอลงลงกับเขาเลยเหรอไม่ไม่คิดเหรอว่าอดีตเนี่ย
เออ
คุณทักษิณทำอะไรไว้กับประเทศชาติและประชาชนบ้าง
อืม
ไม่คิดเลยเหรอว่าคุณทักษิณเนี่ยได้กอบโกย ผลประโยชน์ จากการเข้าสู่แวดวงการเมือง กอบโกยความสุขความสำราญบานใจเอาไปไว้แต่เพียงผู้เดียว อยู่ในกำมือตัวเองแล้วเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาซื้อความเป็นคน เดี๋ยววันนี้มีเรื่องคนกับมนุษย์นะเยอะมากพวกเราทุกคนต่างเป็นมนุษย์ด้วยกันทั้งสิ้นจะบอกกันนักการเมืองทุกคนจะบอกกันนัก เอ็น จี โอ เอ็น จี โอ ทุกคนเลยว่าพวกเราทุกคนต่างเป็นมนุษย์และเราเท่ากันเราอาจจะมีเงินไม่เท่ากัน แต่เรามีเงินบริสุทธิ์ มากกว่าคุณแน่ๆเราว่า สำหรับคนที่วันนี้พูดเรื่องมนุษย์กับอมนุษย์นะ